ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมธนวัฒน์ยศผลและก็พร้อมด้วยทีมงานนะครับวันนี้ก็คือมา เอาผลิตภัณฑ์ของเยสไอแคนของเรานะครับมาให้คุณลุงอะไรนะครับ คุณพ่อประเสิรฐของเรานะครับคุณพ่อประเสิรฐนะคุณเลยนะครับ
สุวรรณใจ
สุวัฒน์ใจ
สุวรรณใจ
สุวรรณใจก็คือคุณพ่อเขาปกติป่วยเป็นโรคอะไรนะครับ
เป็น
ในที่คุณนี่คือคุณแม่ใช่ไหมครับคุณแม่จะเป็นคนที่ดูแลอยู่นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือลูกสาวนะครับซึ่งในตอนนี้ก็คือป่วยเป็นโรคที่ได้สอบถามนะครับบอกว่าเป็นอัมพฤกษ์มาใช่ไหมครับ มา3 ปีแล้วไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้นะครับแล้วก็ผมนั่นก็คือแล้วก็เนื่องจากลูกชายนะครับ คุณเก่งที่อยู่กรุงเทพนะครับได้แนะนำผมมาแล้วก็ได้นำผลิตภัณฑ์ของเยสไอแคนนะครับก็คือตัว X Factor นะครับวันนี้ก็คือเป็นวันที่ 16 ธันวาคมนะครับพุทธศักราช 2555 นะครับแล้วก็ได้นำมาให้คุณพ่อประเสิรฐได้ใช้นะครับแล้วก็ได้บอกคุณแม่ไว้บอกว่าให้ได้ฉีดพ่นใต้ลิ้นทุกวันนะครับ ป่วยมา 3 ปีไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้มือก็ ไม่สามารถกระดิกได้อย่างที่เห็นนะครับขออนุญาตดูนะครับในส่วนของที่คุณพ่อนะครับไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้มือแค่นี้เองนะครับ ยกได้แค่นี้เวลาขับถ่ายก็คือคุณแม่เป็นคนที่ช่วยเหลืออยู่ใช่ไหมครับแล้วก็พร้อมด้วยลูกสาวนะครับก็คือน้องดอก
ดอกซ้อน
ซ้อน ดอกซ้อน
ดอกซ้อน
ครับ วันนี้นะครับผมก็เลยได้เอาผลิตภัณฑ์เยสไอแคนของเรานะครับตัว X Factor ตัวนี้นะครับแล้วก็จะมาคอยติดตามผลงานเป็นระยะระยะนะครับวันนี้ก็คือเพียงแค่ได้ให้คุณพ่อได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ X Factor ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาติดตามผลงานกันต่อไปครับว่า ความเปลี่ยนแปลงของ คุณพ่อเป็นอย่างไรนะครับครับผมเดี๋ยวก็มาติดตามผลงานกันครับ แล้วก็วันนี้ผมก็ขอมอบให้คุณพ่อไปทดลองใช้ก่อนฟรีกับฟรีก่อนครับผมนี่ครับขอมอบให้เลยครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ครับ เดี๋ยวค่อยติดตามผลงานต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราที่มาอยู่ที่บ้านคุณเก่งนะคะ ที่เคยมาทำเรื่องเกี่ยวกับสวนยางกัน แล้ววันนี้ที่ ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2555 เราได้เอา X Facter มาให้คุณพ่อทดลองใช้ แต่วันนี้อาทิตย์หนึ่งแล้วเราได้มาติดตามผลว่าคุณพ่อมีอาการเป็นยังไงบ้าง
ครับนี่ คือคุณพ่อประเสิรฐสุวรรณใจครับ
คุณพ่อประเสิรฐอะไรนะ คุณพ่อประเสิรฐอะไรนะคะ
สุวรรณใจครับ
สุวรรณชัยเนาะวันนี้มาติดตามผลนะพ่อเนาะว่าพ่อเป็นยังไงมั่ง
สุวรรณใจ
พ่อดีขึ้นไหมเวลาใช้ไปอาทิตย์หนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้าง
การก็ดีขึ้นมากครับ
เหรอ
ดีขึ้นมันไม่ออกร้อนได้
ไป
อ๋อเหรอ
ลงเปียก
แต่ตัวก็เบาหน่อย
ตัวเบาหน่อยเนาะจาก
ตัว
แต่
ใช้
เบา
ก่อนมันออกร้อนมันตึงบัดนี้เพราะว่าเพิ่นเบาโตอยู่
อ๋อ แต่ก่อนพ่อก็เคยออกร้อนตัวแต่ตอนนี้รู้สึกเบาตัวแล้วรู้สึกดีขึ้นนะคะจากที่ใช้ไปแค่เพียง7วันนะคะจากที่พ่อขยับขาตอนนี้ขยับข้างนอนข้างเอียงข้างได้ใช่ไหมพ่อเนาะ
ได้แล้ว
ได้แล้วจากใช้แค่ไปแค่7วันนะคะ
ใช้ขยับเบิ่งด้วย
ไหนไหนพ่อลองขยับให้ดูซิว่าเป็นยังไง
โอ้ย
อ๋อ
ดี
ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขึ้นเยอะ
แต่ก่อนนี่ขยับเองไม่ได้นะครับตรงอย่างเงี้ย
ขยับเองไม่ได้เลยใช่ไหมเดี๋ยวแต่ก่อนนะแม่
ตอนนี้ขยับได้ไหม
ไปข้างนั้นได้แต่มาข้างนี้ไม่ได้
แต่ข้างนี้ไม่ได้เลย
เดี๋ยวค่อยเรื่อยๆเดี๋ยวรับ
อืมขยับได้ข้างหนึ่งนะครับตอนนี้
ขยับได้ข้างหนึ่งนะ
อืม
แล้วข้างนู้นพ่อทำได้ไหม
ตอนนี้ได้สองข้างแล้ว
ได้
ได้
ต้องขยับตัวไปไหนก็
ขยับ อืมถ้าเกิดขยับข้างนู้นก็พอตอนนี้ก็เริ่มได้บ้างนิดหน่อยเนาะ
อืม ก็ดีขึ้นแล้ว
เดินได้
อืม
อืม
สังเกตแขนเรื่องขยับได้เยอะครับ
สังเกตแขนนะคะแล้วตอนนี้แม่บอกว่านิ้วมือก็คือแต่ก่อนจะงอใช่ไหมคะ
เริ่มคลายแล้วเนี่ย
ตอนนี้เริ่มคลายได้นะคะ
อืม
ไม่เก่งมากแล้ว
เริ่มหายเกร็งแล้ว
แต่ก่อนมือตรงนี้จะแข็งอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเนี่ยเหรอ
แต่
เราทำอย่างนี้มันไม่ออกง่ายๆแต่นี้มัน
ทุกวันนี้จะ ออกมาได้นะครับเนี่ย
อืม
อ่อนนะ
เนี่ยครับอ่อนอ่อนอ่อนขึ้นมาอย่างนี้เลยครับแต่ก่อนเราทำอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อตอนนี้เริ่มอ่อนลงเนาะ อืม อ
แต่ก่อนืงอหยิกดึงออก
ม อ๋อเหรอ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะพ่อเนาะ
ดีขึ้นแล้ว
เดี๋ยวพ่อต้องฉีดไปเรื่อยๆนะต้องพ่นใส่ปากไปเรื่อยๆนะแล้วตอนนี้อาการของพ่อก็คือจากตรงนี้ก็มีอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงบ้างคะแม่ตอนนี้
ทายค่ะว่าได้กินยาระบายแล้ว
อ๋อเวลาถ่ายตอนแต่ก่อนนี้พ่อต้องกินยาระบายแต่เดี๋ยวนี้พ่อไม่ได้แต่ก่อนพ่อก่อนถ่ายพ่อต้องกินยาระบายทุกครั้งนะแต่ตอนนี้พ่อไม่ต้องกินยาระบายแล้วพ่อสามารถถ่ายเองได้ใช่ไหมคะแล้วก็มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงพ่อบ้างคะในร่างกายที่ว่าพ่อดีขึ้นอะไรขึ้น
กินยาระบาย อาการที่เห็นก็มีสำนันนะ
จิตใจก็ไม่หงุดหงิดเท่าไหร่
อ๋อไม่หงุดหงิดด้วยเนาะพ่อก็รู้สึกดีขึ้นแล้วพ่อ
ไม่ต้องลาตัวนะ
เดี๋ยว สักเดือนสองเดือนก็เดี๋ยวลุกขึ้นได้แล้ว
เอา ต้องใช้เวลานะพ่อเนาะ
เดี๋ยวติดตามผล
เพราะว่า
จิตใจก็ให้เลย
มันใช้เวลาไปเรื่อยก่อน
จ้ะ
แล้วขอให้ได้นั่งได้ก็ดีขึ้นแล้วเนาะ
จ้ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะติดตามผลในครั้งต่อไปนะคะเวลาเราลงมาที่จังหวัดบึงกาฬของบ้านน้องเก่งนะคะเดี๋ยวจะมาดูผลของพ่อว่าพ่อจะเป็นยังไงนะคะอันนี้ใช้เวลาแค่7วันพ่อบอกว่าเริ่มรู้สึกดีขึ้นมากนะคะเดี๋ยวเราค่อยติดตามผล
อาทิตย์ต่อไป
ในวันต่อไปนะคะที่เราลงมาดูอาการของพ่อนะคะโอเคค่ะดีค่ะ เดี๋ยวมา